เรามาถึงวัดสระกำแพง เป็นที่เรียบร้อยแล้ว พาพี่กับน้องมาไหว้พระที่วัดสระกำแพงนะครับ วันนี้นะครับ เดินตรงไปเลยลูก เดินตรงไปนะครับ สวยงามมากนะครับ อยู่ที่
แก่มาก
อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
เป็นคนศรีสะเกษแหละก็มาอุทุมพรเนี่ย
ถูกต้องครับลูก
อำเภอแห่งนี้ก็มาอุทุมพร
ถูกต้องครับ เราพาเด็กๆมาเที่ยวชมวัดนะครับ วัดสระกำแพงใหญ่นะครับทุกคน สวยงามมากครับ บรรยากาศร่มรื่นนะครับ คืออะไรอะลูก อุ้ยทำจากไม้นั่นน่ะลูก สิงโต สิงโตแกะจากไม้นะครับ
เนี่ยค่ะคือแก้ว
โอ้โห สวยงามมากนะครับ ทุกคน นี่คือวัดสระกำแพงใหญ่นะครับ อยู่ที่ อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เชิญเพื่อนๆทุกคนได้มาเที่ยวชมนะครับ สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในลูกไป
เราเดินเข้าไปข้างในกัน
ครับนุ่นไป ครับไปดิเดินไปนี่ทางนี้ลูก พี่มาลูก
พี่มา
แต่น้องเดินเข้าไปครับ ไปไหว้พระนะ
มีน้ำน้องบอก
มีน้ำมีปลาด้วย ไปไหว้พระขอพรลูกไป ถอดรองเท้าด้วยนะครับ
ต่อไปยิ่งควรแต่อากาศเย็น ระวัง อากาศเย็นต้องทำให้อบอุ่นตลอด
นี่คือวัดสระกำแพงใหญ่นะครับ อยู่ที่อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เข้ามานะครับไหว้พระข้างในนะครับ
สุปฏิปันโน สาวกสังโฆ มะยัง ภันเต
เข้ามาด้านในวิหารนะคร
วิสุงวิสุงรักัณทายะ
บ ยิง
เหมือนที่บ้านมาเลยอ่ะ ที่ยายทำไว้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะ
ไหว้พระขอพรนะครับที่
พุทธังสรณังคัจฉามิ
วัดสระกำแพงใหญ่นะครับ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ทำบุญนะครับ พี่กับน้อง มองกล้องด้วยลูก โอเค นี
อ่ทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ยกมืออธิษฐานลูก แล้วก็หยอดตู้
ทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยาม
อธิษฐานด้วยนะสาธุแล้วอิธิษฐานด้วยนะลูก
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ
นี่นะครับ มาถึงตรงนี้แล้วนะครับ พี่กับน้อง เราเดินไปทางโบสถ์ลูก ไหนนะลองทำสิ <laughs> เข้าท่าดีนะ สวยงามแห้งพี่น้องเอ้ย
แขนนะ
นี่คือวัดสระกำแพงไงนะครับ อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ นี่คือปราสาทสระกำแพงใหญ่นะครับ แดดมันส่องลูก
แม่ครับขึ้นไปข้างบน
ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปบน ปราสาทนะครับ
สวัสดีค่ะพี่โนค่ะมาแล้วกันวันนี้ค่ะ
ปราสาทสระกำแพงไงครับพี่น้อง
ว้าวปราสาทใหญ่มาก
ใช่ครับเนี่ยเป็นปราสาท ที่สร้างด้วยหิน
โอ้โหมันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
ครับลูก
ใครเจอกอกแล้วนี่สุดยอดเลยนะ คุณให้ไปเลยหนึ่งล้าน
เราเดินไปไปบ้างนะคะ
หิน
ใช่ลูก
มีแต่หินเลย
ทำมาจากหินทั้งหมดเลยนะ
มีแต่หินเลยหินมีแต่ก้อนใหญ่ๆทั้งนั้นเลยใช่ไหม
ไม่แต่หิน เฮ้ยตรงนี้มันเหมือน
เดินสำรวจได้เลยครับเด็ก
ที่
เฮ้ยเห็นสัญลักษณ์เฮ้ยแล้วเขาบอกว่า
อ่านที่ลูก
ๆมีข้อความให้อ่านไหม
มี
ไหนอ่ะ
อ่านนะครับ ให้พี่อ่าน
เดี๋ยว
โอ้จริงด้วยมีข้อความให้อ่านจริงๆด้วย
เว้ยโทษ ไม่โทษ
<laughs>
ตื่นเต้นนะครับไม่เคยมา
ไม่เคยมาเลยนะคะเป็นครั้งแรก
ตื่นเต้นนะครับ
แล้วน่าจะมีได้ไหม
นะคะ ที่เด็กได้มาเที่ยววัด
ฮะ
นี่คือข้างในตัวปราสาทนะครับทุกคน สวยงามมากเลยนะครับ
ฟังนะครับ
เราก็กำลังจะเดินข้ามไปฝั่งนู้นอีกนะครับ
ระวังระวังนะลูก
เดินลงบันไดนะครับ
บันไดทาง
หนูจับราวข้างๆนั่นแหละลูกเก่งมากเลยครับ นี่ โอ้สวยงามมาก
ยึบปึ๊บ
เหมือนเขาจะปิดอะไรไว้นี่ เขาก็เลยฉาบปูน ไม่อันนี้คืออิฐ ฉาบปูนแล้วก็เอาอิฐมาใส่ไว้อย่างนี้
เด็กๆก็จะได้ขึ้นมาเที่ยวชม
ใช่ไหม
โบราณสถานนะครับ
มีแต่หญ้าเลยอ่ะ
ลงมาลูกลงมา
มันไม่ได้กำแพงก็เป็นหญ้า
ขึ้นไปสำรวจแล้วจากนั้นก็ลง
คือสำรวจแล้วก็ลงมามีหญ้าขึ้นด้วยนะครับเด็กๆบอก
ตรงนี้มีปุ่มที่เปิดที่อัจฉริยะมากไง
ตรงนี้ปุ่ม
กดปุ๊บเปิดปั๊บปิดปั๊บ
<laughs> เขาก็จะบอกว่ามีปุ่มเปิดอัจฉริยะนะครับ <laughs> นี่คือจินตนาการของเด็กๆนะครับ
ไม่เปิด มีโปรแกรมมีปุ่มไหม ทำไมถ้ามีโปรแกรมสแกนใบหน้านะ
จินตนาการนี่ล้ำเลิศมากค่ะทุกคนค่ะ
ถ้ามีโปรแกรมสแกนใบหน้าให้มันเปิดปั๊บแล้วเราก็เดินขึ้นไปอย่างนั้น อัจฉริยะ ถ้าคนสมัยก่อนอัจฉริยะเหมือนตอนเนี้ย
อัจฉริยะนะครับ
เราจะดีมากเลยนะ เราจะไม่ต้องไปเด็ดอะไร ใช่
จินตนาการล้ำเลิศมาก ทีเดียวค่ะทุกคนค่ะ
เราไปสำรวจที่อื่นต่อเอาเดินลงมา
เจอการ์ตูนเยอะ
เดินลงมาครับ
อะไรบ้างการ์ตูน
ลงมาเรามาสำรวจ
ไปสำรวจที่อื่นต่อ
ไม่มาสำรวจตรงนี้ก่อนดูกำแพงสีใหญ่มาก ความรัว
พี่เดินตามน้องมา
เฮ้ยมีมุมนั้นอีกเหรอ ยังไม่ได้ไปเลยนะ
ไปดูแล้วนะครับ มีเครื่องบิน
ที่ไหนลูกมีเครื่องบินอ้าวเมื่อวานผิดยังเห็นเครื่องบินอีกนะพี่น้องคะ
มองเห็นแล้ว
ในลูกอ๋อเครื่องบินบนท้องฟ้าจริงๆด้วยหนู
โอ้ตาดีนะครับ
อยู่บนท้องฟ้า
ลงแล้วทำไมต้อง
มาเที่ยวปราสาท เจอเครื่องบิน
ตาดีดี
สวยงามมากนะครับ
มาดูตรงนี้ก่อน
เชิญทุกคนได้มาเที่ยวนะครับ
เปิดเอง
นี่คือปราสาทวัดสระกำแพงใหญ่นะครับ
เฮ้มานี่ มาสำรวจตรงนี้
โอ้สำรวจนะครับไปพี่ไปสำรวจฝั่งนู้นนะครับ เป็นไงลูก
ตอนนี้น้องอยู่ไหน
สำรวจแล้วเจออะไรบ้าง
ถ้าเรากดปิดมันก็ปิดเลย เฮ้ยน้องเข้าไปในนั้นได้ไง
น้องก็เดินสำรวจ ต้องระวังด้วยนะลูกเวลาขึ้นเวลาลง
ไปด้วย
บันไดค่อนข้างชันนะคะทุกคนค่ะ อ๋อถ้าคุณจะเดินมาสำรวจ แต่ละห้องนะคะนี่คืออีก หนึ่งห้องนะคะ
พ่อทำอะไร
ในปราสาท
ที่สำรวจอะไรครับตรงนี้
ห้องอันลึกลับอันศักดิ์สิทธิ์
<laughs> ลึกลักนะครับ ปีนขึ้นไปดูนะครับ ขึ้นไปได้นะครับ ขึ้นไปดูข้างในนะครับ จะมี ทางให้ขึ้นอยู่นะครับ
มือตรงนี้อ่ะ จุก อบอบอบ เรา แม่กับน้องก็หาย
ไหนแม่กับน้องอยู่ไหนลูก เดินอ้อมไปข้างหน้าไปทางนู้นอีก เดินอ้อมไปทางนู้นครับ
ทางนี้เรายังไม่ได้สำรวจเลย
ครับ
โอ้ทางนี้เราสำรวจไปแล้ว จำผิด
เดินลงมาเดินลงมาอ้อมไปทางนู้น
แม่อยู่ไหน อยู่ในห้องไหน เฮ้ย
เดินไปเดินไปด้านหน้าทางนู้น
ภาษานกนี่นะ อ้าวเครื่องบินอ่ะ ทำไมต้องเจอเครื่องบินอีกแล้ว อันนี้ไฟเครื่องบินรอบที่ประมาณถูกเลยนะ เหมือนไฟหางแตก
ไฟอยู่ ภาษาพยักไฟอยู่ โอเคไปสำรวจกันนะลูกมานะลูกนะ
มาสำรวจ
แม่ขึ้นทุกห้องแม่คงไม่ไหวแล้วมาที่นี่มาที่ตรงนี้นะ
ไม่มีอะไรหรอก
<laughs>
ใช่ไหม
สำรวจเสร็จแล้วก็ลงมาลูก
ไม่เป็นไร
ลงมาลงมา
ทีนี้มาถ่ายภาพนิ่งกันตรงนี้สวยมากเลยแม่ว่านะ
มุมนี้ก็ยัง
ลงดีๆด้วยลูก
น้องไปน้องฝั่งนี้ดีกว่า
เดินมาได้เดินมาได้ตรงนี้พี่เดินตรงนี้แล้ว
พี่อันนี้พี่ไปสำรวจมาแล้ว
หนูมาถ่ายตรงนี้แล้วมาถ่ายตรงนี้
น้องอันนี้พี่ไปสำรวจมาแล้ว อันนี้พี่ไปสำรวจมาแล้ว
น้องครับน้องครับ
โอ้ ไม่วันนี้คือไม่มีทางเข้า
มาหนูมาถ่ายตรงนี้นะ พี่คะพี่มาถ่ายตรงนี้ลูก
เดี๋ยว
โอ้จะเดินให้ครบจริงๆดิ
เดินสำรวจมาฝั่งนี้อีกแล้วครับ เหนื่อยครับสำรวจเยอะแล้วสงสัยจะเหนื่อยนะครับนั่งแล้ว <laughs> เหนื่อยนะครับ เดินสำรวจ
มันจะเดินนี่ ครบเลยอ่ะ
ทุกที่เลยนะครับ
ยิ้มแม่ถ่ายภาพให้ลูก
ทำไมไม่ถ่ายรูปหนูนั่งเดียว
นะครับ ยิ้ม
นั่งลงนั่งลงเดี๋ยวพ่อถ่ายรูปให้ครับ
มาถ่ายภาพกลุ่มถ่ายภาพกลุ่มลูก ถ่ายภาพ
ไม่เอา
นั่งลง
หมู่
ถ่ายภาพเดียว
เอาถ่ายภาพกลุ่มพี่อยากมาทางขวามืออีก
โอ้หล่อเราเอาการนะครับ <laughs> หล่อเนาะ
พี่มายืนตรงนี้เดี๋ยวลงมา
เอาไปไหนอะ มันชันเกิน
ค่อยๆเดินครับ
ระวังด้วย
ถ้าพ่อเกิดทันพ่อจะเห็นมันที่นี่
ใช่ครับแต่ก็คงเกิดไม่ทันหรอก
หนูมายืนตรงนี้ลูก
มันยุคโบราณ
ก็ เก็บภาพบรรยากาศ ก่อนที่ เราจะได้เดินทางกลับบ้านนะครับ สำหรับ คลิปนี้ การมาเที่ยววัดสระกำแพงใหญ่ พี่ภูริน้องภูพิง ก็ฝาก กดติดตาม ช่อง PuriPuping TV ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ